สวัสดีค่ะ วันนี้นะคะเราก็จะมาทำวิดีโอสาธิตการทำเจลแอลกอฮอล์นะคะ ที่ใช้สำหรับล้างมือนะคะ ส่วนผสมของเรานะคะ ก็จะมีส่วนผสมหลักก็คือ เอทิลแอลกอฮอล์นะคะ เก้าสิบห้า นะคะ อ่า อันนี้นะคะ น้ำสีขาวๆนี่นะคะ คือเอทิลแอลกอฮอล์เก้าสิบห้า นะคะ แล้วก็จะมีผงนะคะคาร์โบพอล นะคะ เป็นซองๆนี้นะ แล้วก็จะมี ไตเอทานอลามีนนะคะ อันนี้เรานับมา ในสูตรเขาใช้ สามสิบ หยดเนาะ เราก็ใส่หยดมาแล้วเรียบร้อยนะคะ เพื่อไม่ให้การเสียเวลานะคะ อันต่อไปก็คือกลีเซอรีน นะคะ อันนี้คือกลีเซอรีนนะคะ แล้วก็จะมี หลอด syringe นะคะ ที่สำหรับ อันนี้เราจะใช้ตอนที่เราใช้บรรจุ ใส่หลอดสีดำนะคะ อ่า เดี๋ยวเรา syringe ไปวางไว้กับหลอดก่อนนะคะ ภาชนะที่ใช้ทำนะคะ เราก็จะใช้โบสีขาว แล้วก็ใช้ ตะกร้อ ที่ตีน้ำสลัดนั่นแหละค่ะ อันเดียวกันนะคะ อ่า เริ่มต้นเลยนะคะ ขั้นแรกนะคะ เราก็จะเอาน้ำอุ่น สามร้อยมิลลิลิตร ใส่ลงไปในโบของเราก่อนเนาะ อ่า เสร็จแล้วเราก็จะเอาผง คาร์โบพอลนะคะ สองซองเนี่ยค่อยๆใส่ ค่อยๆใส่นะคะ ใส่ทีละน้อยนะคะ แล้วก็คนไปเรื่อยๆเนาะ อ่า ใส่แล้วก็คนไปเรื่อยๆ ทั้งสองซองเลยนะคะ เราจะใส่ใช้ทั้งสองซองสูตรนี้ ผงคาร์โบพอลนะคะ เวลาที่มันโดนกับน้ำอุ่นนะคะ มันก็จะค่อยๆพองตัวนะคะ มันจะ พองตัวขึ้นเรื่อยๆเป็นเนื้อเจลนะคะ เพราะฉะนั้นเราต้องค่อยๆใส่นะคะ แล้วก็ค่อยๆคนมันไปเรื่อยๆนะคะ มันจะได้ไม่จับก้อนนะคะ เริ่มเป็นเจลแล้วนะคะ พอเริ่มเป็นเจลเราก็จะเริ่มเติมแอลกอฮอล์นะคะ ละลายหมดหรือยังเอ่ย หมดแล้วเนาะ คราวนี้เราก็เริ่มเติมแอลกอฮอล์นะคะ ซึ่งแอลกอฮอล์เราจะใช้ ปริมาณ เจ็ดร้อย มิลลิลิตร นะคะ เราตวงไว้ในหยวกเหยือกเหยือกเหยือกนี่เรียบร้อยแล้ว นี่ เจ็ดร้อย มิลลิลิตร ค่อยๆเทลงไปผสมนะคะ เหมือนเราทำขนมเลยเนาะ ค่อยๆกวนไปเรื่อยๆ พอคนเป็นเนื้อเดียวกันแล้วเราก็จะใส่กลีเซอรีนนะคะ คน คนไปด้วยเนอะเหมือนเดิมเนาะ คนให้เข้ากันนะคะ แล้วก็ใส่ไตรเอทาโนลามีนตัวสุดท้ายเนาะ ก็คนไปเรื่อยๆนะคะ ลักษณะเนื้อมันก็จะเป็นเจลนะคะ มีความข้นหนืด เราลองยกดูนะคะ จะมีความหนืดของเจลเนาะ
เหน็ดมากค่ะเหน็ดมาก
อ่า เป็นอันว่าเสร็จนะคะ เดี๋ยวเราจะบีบใส่หลอดกันนะคะ
อัตราส่วนทั้งหมดที่เราทำมันจะได้อยู่ที่กี่หลอดนะคะคุณครู ได้ทั้งหมดกี่หลอดคะ
ถ้าเราใส่ สามสิบมิลลิลิตร ต่อหลอด เราจะได้ทั้งหมด สามสิบสาม หลอดนะคะ สำหรับสูตรนี้ เดี๋ยวจะดูดให้ดูหลอดหนึ่งเนาะ เต็มหลอดพอดีนะคะ ปิดฝา เสร็จเรียบร้อย อ่า ไหนลองลองเท เห็นไหม มันจะเป็นลักษณะเนื้อเจลนะคะ โอเค ไว้เจอกันใหม่คลิปหน้านะคะ อ่า เชฟล้างมือให้ดูด้วย การใช้แอลกอฮอล์นะคะ ล้างมือที่ถูกวิธีก็คือ เมื่อเทแอลกอฮอล์ในมือแล้ว ให้ถูไปจนกว่าแอลกอฮอล์จะแห้งนะคะ ถึงจะเป็นการฆ่าเชื้อที่ถูกต้องนะคะ บ๊ายบาย ไว้เจอกันใหม่ค่ะ